ทีให้นานารอดจากนี่หน่อยโอ้โหจะติดคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีคนไปแจ้งความแล้วนี่ เขาบอกเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเป็นเป็นคนพาคนไปแจ้งความเลย แต่นางก็ประกาศขายบ้านเลยนะหาหกสิบเก้าล้านมาใช้หนี้ เศรษฐกิจอย่างนี้มันก็ไม่ได้ขายง่ายหรอกนอกจากมหาเศรษฐีซื้อที่ว่าราคาถูกๆแล้วไปเก็งกำไร โกกีบอกทำไมนายกลงพื้นที่ต้องผัดแต่ข้าวผัดก็มันทีมงานจัดให้ไง นายกคนไหนเป็นมันก็เอาไปผัดข้าวผัดอุ๊งอิ๊งมามันก็ไปผัดข้าวผัดเพราะว่าลงพื้นที่ไม่ได้ไงน้ำท่วม นายกมันก็กลัวตายทีมงานมันก็กลัวตาย มันก็ไม่กล้าเข้าไปไงรถมันเข้าไม่ได้ เรือท้องแบนขนาดเรือเข้าคนเรือเข้าไปก็คว่ำจม เนี่ยต้องทหารขับเฮลิคอปเตอร์เลยเอาอาหารมาหย่อนให้กับชาวบ้าน แล้วก็คนป่วยหนักที่ต้องไปโรงพยาบาลก็เอาเฮลิคอปเตอร์มารับเพื่อไปส่งที่โรงพยาบาล มันมันท่วมเยอะแล้วน้ำมันเชี่ยวมันอันตรายมาก เอ็ม เจ บูบอกว่าสงสารชาวหาดใหญ่เนี่ยเมื่อกี้ฉัน ฉันไปอีกแอปหนึ่งไลฟ์แอปหนึ่งฉันเนี่ย อีกแอปหนึ่งเราไม่เหมือน TikTok TikTok มันเหี้ยใจแคบแอปนั้นเดี๋ยวนี้คนดูเยอะเล่นเยอะแล้ว ก็ไปแอปนั้นก็สามารถเอาคลิปออกได้เอาภาพออกได้ ก็น้ำตาไหลไปเอาคลิปออกเอาภาพออกก็น้ำตาแต่ TikTok มันเหี้ยใจแคบเดี๋ยวต่อไปมันก็เจ๊งไม่มีคนดูมันเนี่ยเดี๋ยวคนก็หนีไป ไปไปช่องทางแอปอื่นหมด พูดอะไรก็ไม่ได้คุยกับพวกเธอก็ไม่ได้ต้องขายของอย่างเดียว แล้วดูเดี๋ยวแล้วปิดกั้นการมองเห็นอีกไอ้ TikTok หัวควยพ่อมึงตายไอ้สัตว์มึงปิดกั้นการมองเห็นกูจะขายของได้ยังไงไอ้สัตว์ มึงจะมึงกูกูขายของมึงก็หักไปยี่สิบบาทมึงก็ได้ละไอ้สัตว์แล้วมึงมาปิดกั้นการมองเห็นไอ้สัตว์ น้ำยำตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่าสองขวดหนึ่งร้อยบาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวันสองขวดหนึ่งร้อยบาทมีสองขนาดสองขวดหนึ่งร้อยบาทขวดละร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร สองขวดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย มิลลิลิตร อ่าเป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่อร่อยแซ่บสะใจรสชาติเข้มข้นหอมนัวอร่อยครบจบในขวดเดียว น้ำยำตาลิซ่าเอาไปทำส้มตำก็อร่อยตำซั่ว ตำข้าวโพดตำซุปเปอร์ตีนไก่ ตำกระท้อนตำมะยม ตำข้าวโพดเอาไปยำอ่ะยำวุ้นเส้นยำขนมจีนยำมาม่ายำเส้นเล็กยำหูหมูยำหัวหมูยำคอหมูย่างยำปลาแซลมอนยำหอยแครงยำหอยนางรมยำปูม้ายำปลาหมึกยำทะเลยำมะม่วงยำผลไม้รวมยำหมูยอยำหมูกรอบยำแมงกะพรุนหัวกระสุนยำเส้นแก้วกับปลาหมึกกรอบยำลูกชิ้นยำไหลบัวยำข้าวเกรียบเกอโป้จังหวัดนราธิวาสยำไส้ตันยำไก่ย่าง ยำไก่ทอดยำไข่ดาวยำไข่ต้มยำสามกรอบยำถั่วพูยำหมาปลาดุกฟูยำส้มตำทะเลทอดยำผักบุ้งทอดกรอบก็อร่อยขวดตะกร้าเลยค่ะสองขวดหนึ่งร้อยบาทมีอย่างเผ็ดและอย่างไม่เผ็ดอย่างไม่เผ็ดใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเผ็ดมะนาวแท้ทำสดใหม่ทุกวันมีสองขนาดสองขวดหนึ่งร้อยบาทขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยมิลลิลิตรเป็นน้ำยำสำเร็จรูปที่อร่อยแซ่บสะใจรสชาติเข้มข้นหอมนัวอร่อยครบจบในขวดเดียวกดตะกร้าเลยค่ะ เนี่ย โง่ไม่มีสมองชายแดนไปดูสิ ทหารตอนเนี้ยทหารเขมรบุกชายแดนสองแสนนายจะเอาภูมะเขือทหารชั้นผู้น้อยเดือดร้อนจะรบ แต่ไอ้อนุทินไม่ยอมสั่งไอ้รัฐมนตรีกลาโหมไอ้บิ๊กเล็กไม่ยอมสั่ง มีแต่จะไปประชุมกับไอ้เหี้ยเขมรมึงไปประชุมกันมันกี่ร้อยครั้งละ น่ารำคาญแล้วพวกนี้มันเล่นละครป่าหี เพราะอะไรอ่ะเพราะมันมีอำมาตย์บางคน ไปร่วมลงทุนกับเขมรที่จะขุดบ่อน้ำมันตรงเกาะกูด เข้าใจยัง แล้วก็มีนายทหารนายพลอดีตหลายคนไปร่วมเปิดคาสิโนในเขมร รู้หรือเปล่า ตอนนี้ทหารชั้นผู้น้อยชายแดนเนี่ยเขาด่าอนุทินเขาด่าบิ๊กเล็กรัฐมนตรีกลาโหม ว่าเป็นคนขายชาติ ที่สั่งลุยบ่ แม่ทำไมไม่ไปช่วยคนที่หาดใหญ่บ้างต้องรอวันเสาร์ ต้องให้ตากล้องมาขับรถเราหกสิบเจ็ดเดินก็ไม่ไหวแล้วไปก็ไปเป็นภาระว่ายน้ำก็ว่ายน้ำไม่เป็น เดินก็จะยกขาก็ไม่ขึ้นแล้ว อายุหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ เงินก็ไม่มีอีกไปช่วยชายแดนตอนที่ทหารรบกันเนี่ยหมดไปล้านหนึ่งสี่เดือนนะไปทุกเสาร์อาทิตย์ ตากล้องเขาทำงานรับราชการทหารอยู่กระทรวงกลาโหม วันนี้อ่ะตอนเช้าอ่ะเจออุบัติเหตุรถล้มอ่ะฟันหน้าหลุด มันบอกไม่กล้ายิ้มเลยยิ้มไปแล้วเห็นฟันหลอ เขาบอกมันบอกว่าฉันมีทำประกันอุบัติเหตุ เอ ไอ เอ ให้ไง กูจ่ายเงินให้เนี่ยต้องปีละครั้งมึงก็ไป ไปโรงพยาบาลเลยแล้วก็ใช้ประกันเลยเพราะว่าเขาคุ้มครอง มันก็ไม่ไปไอ้เหี้ยเนี่ยไปคลินิก อืม ก้องภูบอกว่าจริงๆมันต้องเป็นหน้าที่รัฐบาลถ้าแม่ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรใช่ เราไม่ไหวหรอกเราแก่แล้วเงินก็ไม่มีตอนเนี้ย ไปถึงหาดใหญ่ไปกลับค่าน้ำมันไปกลับก็ต้องประมาณ สี่พัน บาท แล้วก็ตากล้องก็ไม่รู้จะขับไหวหรือเปล่าต้องไปนอนโรงแรมหรือเปล่า ขับรถไปเองไง แล้วรถเราก็เก่ามากเลย Fortuner ใช้มาสิบปีแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ Fortuner ก็เอาไปทำอยู่ ไปชนมันเกิดอุบัติเหตุก็มีประกันไปทำอยู่ มีแต่รถเบนซ์เก่าๆพระเจ้าเหาอ่ะขับไปถึงหรือเปล่าไม่รู้ไปดับกลางทาง จะเล่าให้ฟังวันนั้นฉันไปงานพีริมตากล้องเอาเบนซ์พระเจ้าเหา อี สองสามศูนย์มา เบนซ์ตากลมอ่ะ ชิบหาย ขับไปอ่ะแต่ว่าดีว่ามันเป็นตอนกลางวัน เพราะมันรับฉันเนี่ยสิบ สิบโมง ขับไปก็ไปดับตลอดทางถนนวิภาวดี สตาร์ทไม่ติดโอ้โหเกือบสิบรอบจนกูโมโหแบบ มึงมึงจอดให้กูลงกูกระโดดขึ้นแท็กซี่ไปเลยกูรำคาญเดี๋ยวกูไปไม่ทัน ตากล้อง ตอนนี้ที่เหลืออยู่อ่ะเบนซ์สี่คันคันหนึ่งไปทำติดตั้งแก๊สอยู่ยังไม่เสร็จ ไปติดตั้งสามเดือนแล้วยังไม่เสร็จเลยสโนบอกรัฐบาลมีงบเป็นแสนล้าน มันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องไปช่วยหรอก แต่ว่าคนหาดใหญ่คนใต้อะเขาจะรักพรรคพวกพวกพ้องเขาก็จะไปสื่อต่างๆไปเรียกร้องไง ทำไมไม่ไปช่วยชาวใต้ทำไมไม่ไปช่วยชาวใต้ เราต้องมีเงิน เราแก่ขนาดนี้หกเจ็ดเดือนก็ไม่ค่อยไหวแล้ว อยู่ในบ้านยังวูบแล้ววูบอีกวูบแล้ววูบอีกเมื่อกี้นั่งนั่งไลฟ์อยู่หนาวต้องวิ่งไปปิดแอร์เนี่ย อืม คนที่จะช่วยได้ดีที่สุดคือทหารเขามีเครื่องมือ มีทั้งเรือมีทั้งรถแล้วก็ผ่านการฝึกมาแล้วใช่ไหมเราไปก็ไปเป็นภาระอีกอ่ะ อืม วอเตอร์เมลอนบอกแม่ขนตาแดงมากไม่ได้ใส่เลยอันนี้เป็นแอปแอปของ TikTok กะตี้บอกอายุเท่าพี่เบิร์ด สาลี่สั่งรวยบอกแม่คิดยังไงกับคนที่มาโพสต์ด่าที่ขับเจ็ตสกีใช่ ต้องด่า น้ำท่วมบ้านเขาเนี่ยจะพังไม่พังแหล่จะลอยไปตามน้ำการที่คุณไปขับเจ็ตสกีเพื่อ เอ่อว่าขับรถเจ็ตสกีมาช่วยเหลือประชาชนแต่กลับไปทำให้บ้านเขาพัง เขาก็ด่าสิ มึงไม่ได้ไปช่วยแน่ๆมึงไปขับเจ็ตสกีอย่างแรงเลยเนี่ย ไปทำให้บ้านเขาพังเร็วขึ้น เป็นกูกูก็ด่า เป็นกูกูด่านะ เจ้าตะกล้องเกินไปเลยสันดานเหี้ยเนี่ยขับรถไปตามท้องถนนอย่างเงี้ยฝนตกน้ำท่วมอ่ะมันจงใจขับไปตรงที่น้ำมันมักจะท่วมอยู่ข้างๆฟุตบาทเพราะท่อมันตันตรงนั้น มันจงใจขับเข้าไปตรงที่น้ำท่วมเลยแล้วก็ขับอย่างเร็วเลยเพื่อให้น้ำเนี่ยกระชอกเข้าไปบนฟุตบาทไปโดนคนโดนรถ กูด่าเลยนะกูชี้หน้าด่าบอกไอ้สัตว์อย่าทำอย่างนี้นะกูไม่ชอบนะมึงรู้ป่ะการที่มึงขับรถไปอย่างเงี้ยไปตรงที่มันน้ำท่วมแล้วขับกระชอกแรงๆเร็วๆแล้วไปโดนคนโดนรถน่ะกฎหมายมันเขียนว่าต้องปรับหนึ่งหมื่นบาทนะ กฎหมายมีปรับหนึ่งหมื่นบาท แต่กล้องยังเป็นเลยพวกพวกเฮียเนี่ยสันดานเป็นอย่างนี้พวกผู้ชายอ่ะ มันสนุกมันไงอุ้ยขับรถเข้าไป กับน้ำแล้วให้น้ำกระชอกไปไปโดนบ้านโดนคนโดนรถอ่ะ มันสนุกของมันมันเฮี้ย แต่กล้องก็เป็นโดนกูด่าอันนี้กูสนับสนุนชาวใต้เลยไอ้พวกขับเจ็ตสกีอ่ะขับแรงๆเร็วๆด่ามันเลย ไล่มันออกไปเลยเอาไม้ปาใส่แม่งเลยไอ้สัตว์ทำลายบ้านเราไง ทำให้เสียทรัพย์แจ้งความจับมันด้วยทำให้บ้านเราพัง กูรู้ไงเพราะลูกน้องกูยังสันดานเป็นอย่างนี้เลย อืม จี จี เอช ไอ บอกแม่น้ำยำที่สั่งมาถึงแล้วขอบคุณมากค่ะ